สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกเมื่อตอนหัวค่ำไปแล้วว่าวันนี้จะมีการแอบแจกรอบดึกอีกรอบหนึ่งก็ ก็เห็นใจเห็นใจคนที่เอ่อว่างเวลานี้หลายคนก็บ่นว่าไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ได้ก็ เอามาแจกแทนละกัน เอามาแจกในเวลานี้แทนละกัน มันก็ ก็มีแจกบ้างไม่ได้แจกบ้างก็ขออภัยนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่ดูคลิป ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ดูคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ในการแจก ก็จะเป็นการแจกแบบใส่ keyword นะ ใครที่ยังใส่ keyword ไม่เป็น ใครที่ยังไม่รู้วิธีการรับก็ อืม อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ของเรา นี่นะ ไลน์ เสร็จแล้วก็ให้เราเพิ่ม เพิ่มเพื่อนเข้าไปด้วยการค้นหา ไอ ดี อ่ะ มาตรงหน้าหลักตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่รูปคน แล้วก็ค้นหา ไอ ดี ที่จะใช้ ไอ ดี ที่จะแจกไลน์ก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ เสร็จแล้วกดค้นหา พอขึ้นชื่อ พอขึ้นชื่อขึ้นอะไรเสร็จแล้วก็ทำการกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือเรากดแชทก็ได้ หลังจากนั้นให้เราเอา keyword ประจำวันไปใส่ ถ้าเราใส่ keyword ผิด มันจะไม่ขึ้นอะไร มันจะมีบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าเราใส่ keyword ที่มันถูกต้อง มันจะขึ้นลิงก์ให้ อันนี้ก็ใส่ keyword ให้มันถูกนะ เพราะว่าถ้าคุณใส่ผิดใส่มั่วๆ มันจะไม่ได้รับ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูก แต่ว่ามาช้าหรือว่าไม่ทันก็ รอการแจกในวันถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าการแจกช่อง Money ออนไลน์แจกทุกวัน วันนี้จะเป็นการแจก แบบแอบแจกใน อี พี แรก มันอาจจะ ติดติดขัดขัดนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก keyword ประจำวัน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ